อืม
อืม
มันก็กินหลายอันเถอะ
โอ้ย
ทุเรียนบ่เนี่ย
หืม
เรียก
ขนุน
เรียก
ขนุน
อ๋อมันบ่แม่อืม โอ้แซ่บตัว
กูบอกว่าได้ส่งมาให้ กูบอกว่าได้ส่งมาให้
เพื่ออะไรอ่ะ
เอฟ ซี สิเพียงไพ่เดอะซีรีส์ของพ่อใหญ่ฮีโน่ตัวนี้
อ๋อ
แฟนคลับของสาวแสงดาวของเบาเอ็นของพ่อใหญ่ฮีโน่ครับ
อืม
ส่งมาจากเขตไหนสาวกุหลาบ ส่งมาจากกรุงเทพ
ปะโถ
เขตเขตเขตไหนเหรอ
อะไรบ่มันมันมันเป็นร้านซื่อๆบ่เขาสั่งทาง
บ่
TikTok ให้บ่
อ๋อครับ
อืม
ครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับ ขนมครับและกำลังใจ จาก เอฟ ซี ผู้ติดตามที่ส่งมาให้ครับอยู่เรื่อยๆเมื่อวานนี่ก็มีเมื่อก่อนน่ะก็เป็น ขนมเจียวกุ้ง
ไปเก็บกุ้ง
เบิดแล้วบ่
เห็นบ่
เบิดละ
เวลา
โอ้
มามาประทันเด้ <laughs> นี่กินอะไรก็โม่เนี่ย
เอา
แล้วมันจะต้มมาให้ใหม่เนาะ
<laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ลงซื้อไว้ครับว่าซื้อว่าจังไหนมันบ่สาวกุหลาบ
แม่นจ้ะ
เอาเป็นไผการแล้วแต่จะนากาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
กินดีดีอันเอาไปอีกเนี่ยเด้อ <laughs> มื้อนี้มาแรงมีอาสิเบียงไผ่ครับ
อย่างบางอย่างแรงนี่สิบ่ไป
อ่าตอนที่หนึ่งซีซั่นสามตอนที่หนึ่งการการเสียอากันมาแรงเนี่ยละ เดี๋ยวมันจะ เริ่มงานกันมาแรง
โอ้โห
สิเบิดก่อนเนี่ย
มันสิได้อ่านว่ามันสิกินกรุบกริบกรุบกริบ
แซ่บเนาะ มันแซ่บเนาะ
ดีแล้วแหละแก้ง่วงดี น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ